สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่โลกเปลี่ยนสีครับ สถานการณ์ที่ร้อนแรงระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา ทำให้ผมต้องชวนคุณวิกรมกรมดิษฐ์มาพูดคุยช่วยกันหาทางออก เราก็เคยคุยกันแล้วนะ แต่ว่าเราอาจจะมองโลกในแง่สวย เราไม่นึกว่าเขาจะยิงกัน เรานึกว่าคงจะมีคุณวิกรมเสนอเลยว่าตั้งเป็น Peace Park ตรงนั้นเป็นศูนย์กลางที่เราจะสามารถทำให้ประชาชนทั้งสองฝ่าย รัฐบาลทั้งสองฝ่ายสามารถร่วมกันเพื่อจะสร้างเขตเศรษฐกิจที่ดีงาม แต่ดูเหมือนว่าทางกัมพูชาเขาจะรู้สึกว่าภายใต้การนำของฮุนเซนนั้นเนี่ยเขาต้องเบ่งกล้าม เขาต้องแสดงอภินิหารบางอย่าง เราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุลึกๆแล้วเนี่ยมันคืออะไร แต่ว่าเราต้องตั้งคำถามมองไปข้างหน้าแล้วว่ามันควรจะจบแบบไหน สวัสดีครับคุณวิกรมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิชัยและท่านผู้ชมทุกท่านครับ การที่เขารบกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือผู้นำมีความคิดขัดแย้ง
อืม ใช่
ขัดแย้งในแง่ของภูมิศาสตร์ประเทศ หรือขัดแย้งในแง่ของส่วนตัว
อืม อืมอืมอืม
ถ้าเกิดในแง่ส่วนตัวเนี่ยเราก็เห็นในการตอบโต้กันใช่ไหม
อืมอืม
นะของของเอ่อผู้นำของเรา
อืม
เออในช่วงที่ผ่านมาในช่วงเดือนกว่าสองเดือนนี่คุณวิชัยเห็นไหมว่ามันเข้าไปสู่จุดที่มันไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน
อืม อืม
ในอดีตเลยใช่ไหม
ใช่
ตั้งแต่เอาคลิปมาเปิดเนี่ยโอ้โหตอนนี้นี่คือความขัดแย้งมันไปสูงเลยเห็น
ลึก
เห็นเห็นแล้วเหมือนกับว่าคุยกันไม่รู้เรื่องไม่เผาผีกันเลยใช่ไหม
ใช่
แล้ววันนี้คิดว่าฮุนเซนก็จะมาหามาเมืองไทยไหมวันเนี้ย
<laughs> มาได้มาก็ถูกบ้อมสิ
เออ ถูกตืบอ่ะ
เออเอออืม
ใช่ แล้วแล้วแล้วอย่างนี้เราจะคุยกันยังไงถ้าคนเราไม่มามาเจอหน้ากันไม่มาจับมือกันเหมือนตอนที่ที่แรกๆที่คุณทักษิณเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
อืม อืมอืม
วันนี้เราจะทำไงแล้วคนที่มีอำนาจจริงๆก็คือฮุนเซนใช่ไหม
ใช่ใช่
แน่นอนเขาก็เอาลูกชายเขามาก็ยังดี
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มาคุยด้วยอ่ะ
อืมอืม
มันมันจะมีอะไรที่จะทำให้เราได้สามารถที่จะเจรจาเจรจาตาไว้ได้ก็ต้อง ยู เอ็น ใช่ไหมล่ะ
วันก่อนอันอันวาอิบราฮิมโทรมานะท่านนายกมาเลเซียประธานอาเซียนนะโทรมาคุยกับคุณภูมิธรรมรักษาการนายกแล้วคุยกับคุณมันเน็ตแล้วก็ดูเหมือนจะบอกว่าจะหยุดยิงกันคุณมันเน็ตก็อ้างว่าเราเสนอแล้วนะเที่ยงคืนอ่าหยุดยิงแต่ทางไทยนี่เอ่อเบี้ยวอะไรอย่างนั้นเออฉะนั้นอาเซียนล่ะไหวไหมอาเซียนควรจะเป็นคนกลางได้ไหม
ผมคิดว่าอาเซียนเนี่ยด้วยความที่เรามีนโยบายนะเป็นเอกลักษณ์ของอาเซียน <coughs> คือไม่ค่อยก้าวก่าย
อืม อืม
เอ่อกันอย่างเงี้ยก็จะทำได้ระดับหนึ่ง
อืม
ข้อที่สองเนี่ยน้ำหนักของอาเซียนเนี่ย ก็อาจจะยังเบาไป
อืม อืมอืม
ผมยังมองนะว่าคนที่จะเข้ามา ช่วยเหลือ เอ่อสำหรับถ้าเป็นประเทศนะ
อืม
ผมว่าประเทศจีน
จีนเป็นคนกลางได้เหรอ
เออ
อืม
ผมมองว่าจีนเนี่ยเป็นคนที่วันนี้มีบทบาท
อืม
นะไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อผู้ลงทุน นะนักท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
จีนถือว่าเขา มี
อืม
บทบาทมากที่สุด
อืม
ในสองประเทศนี้
อืมอืม
ใช่ไหมฉะนั้นเวลาจีนเขา จะแนะนำหรือบอกกล่าวอะไรเนี่ยอย่างน้อยสองประเทศนี้ก็ต้องเอี้ยหูฟังอ่ะ
อืม
แต่จีนก็เป็นประเทศหนึ่งที่ไม่ค่อยวู่วาม
อืม
ไม่เหมือนอเมริกันหรือยุโรปอ่ะปุ๊บพับปุ๊บพับก็จะออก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 มาแสดงความคิดเห็นไอ้นู่นไอ้นี่จีนนี่ก็เอ้ยหรือ
ใช่ อืม
อยากทะเลาะกันเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆเลี้ยงมาจิบชากันหน่อยอะไรอย่างนี้นะ
เออ เออนั่นก็เขาก็จะทำในระดับนั้น
อืม
แต่ผมก็มองว่าอันเนี้ยก็จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับสองประเทศนี้จะได้คุยกันโดยมีตัวเชื่อมคือจีน
อืมอืม
อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าจะมีบทบาทและมี เอ่อเรียกว่าเอ่อผลกระทบมากเลยก็คือองค์การสหประชาชาติ
อืม ใช่
นะ
ใช่
เอ่อเอ่อผมว่าเขาเขาจะสามารถที่จะ เอ่อส่งนะความคิด
อืม
ส่งแนวคิด ส่งเอ่ออาจจะเป็นทางออก ให้กับทางทั้งสองประเทศนี้ได้
อืม
คุณวิชัยคิดว่าจีน เอ่อแล้วก็ ยู เอ็น แน่นอนอาเซียนก็ต้องต้องมีอยู่แล้วเพราะเราเป็นสมาชิกอาเซียนแล้วจะมีใครอีกไหมที่คิดว่าจะมีบทบาท
ใช่ อืม อืมอืม
แล้วก็ทำให้ทั้งสองประเทศนี้
อืม
ยอมยอมฟังเนี่ยมีใครอีกไหม
อืมอืม
นอกจากสามอันนี้แหละมีใครไหม
นอกจากสามอันนี้ก็อยู่ที่ bilateral แล้วล่ะ คือทวิภาคีมันมี ทุกระดับนี่ระดับเขาเรียก จี บี ซี General Border Committee มี อาร์ บี ซี Regional แล้วก็มี เจ บีซี
อืม
เนี่ย ทำไมไอ้กลไกทวิภาคีมันจึงไม่ประสบความสำเร็จ
อืม วันนี้ก็ด้วยความที่มีอะไรที่เก็บกดกันนะ
อืม
ของผู้นำ
อืม อืมอืมอืม
กับ ชาวบ้าน ที่อย่างที่ผมว่าเมื่อกี้เนี่ยเพราะมันมีอะไรไปปั๊บมันก็จะเหมือนเลือดขึ้นหน้าไง
อืม อืมอืม
มันก็ไม่แปลกสำหรับประเทศที่เป็น ทำไมบ้านใกล้เรือนเคียง และที่สำคัญคือบ้านใกล้เรือนเคียงในขณะที่การแบ่งดินแดนเนี่ยตอนนั้นแบ่งโดยฝรั่งเศสใช่ไหม
อืม ใช่ ใช่
ฝรั่งเศสมาขีดเส้นให้ไอ้ลือก็ไปทางนี้ นะไอ้อัวไอ้ทาง
ใช่
ประเทศที่อยู่ภายใต้ ฝรั่งเศสก็มาทางนี้
อืม
ซึ่งมันไม่มีสันเขาอ่ะสันปันน้ำอ่ะ
อืม อืมอืม
เอาอย่างกับเรากับพม่าเนี่ยเห็นไหม
อืม
เราเราจะแบ่งกันชัดเจนเลยหนึ่ง
อืม
ก็คือเทือกเขาตะนาวศรี
อืม
นู่นเนี่ยตั้งแต่ทางเหนือลงไปถึงระนองเนี่ย
อืม
ฉะนั้นจะไม่ค่อยมีอะไรที่จะมีประเด็นกัน
อืม
ระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลพม่า
อืม อืม
เอ้าเรากับลาว ก็มีแม่น้ำ โขงใช่ไหมล่ะเป็นตัวแบ่ง
อืม
ฉะนั้นตรงนี้มันก็ชัดเจนนะ
อืม เออ
ถ้าทางเขมรนี่มันมันเป็นพื้นที่ราบอ่ะ
อืมอืม
เออถ้ามีเขาอย่างน้อยก็ยังดีไอ้เขาลูกนี้ฝากนี้เป็นของวัวฝากนี้เป็นของก็คุณวิชัยคิดดูที่ไอ้ไอ้ไอ้พื้นที่ที่มันเป็นที่ราบเนี่ย
อืม อืม
แล้วเราไปปัก เอ่อไอ้ไอ้รั้วอย่างนั้นที่ทรัมป์เขาจะทำหรือเปล่าล่ะ
เออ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 ซึ่งกำแพงเลยไม่ใช่รั้วอย่างเดียวกำแพงเลย
ฮะ เออเราเราเรามีตังค์ไหม
อืม
วันนี้ถามว่ามีคนเข้าเข้าออกออกข้ามข้ามไปข้ามข้ามมาเนี่ย
อืม
นะวันหนึ่งตั้งกี่คนวันนี้มีชาวเขมรทำงานอยู่ใน ประเทศไทยเนี่ยกี่ล้านคน
เออ
เป็นหลักล้านเลยนะ
เออ
เออ ก็เป็นเพราะว่าธรรมชาติเนี่ย
อืม
ไอ้ธรรมชาติที่มันเป็นตัวที่เอื้อให้กับทั้งสองฝ่ายแล้วทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ไปถามว่า คนที่อยู่ในบุรีรัมย์ก็ได้รู้อยู่ตามชายแดนเนี่ยก็มีเชื้อเขมรกันทั้งนั้นน่ะ
อืม
ก็เหมือนกับที่เราอยู่อีสานใช่ไหมคุณวิชัยดูสิ
อืม อืมอืม
เราก็มีคนที่เป็นเชื้อลาวเขาพูดภาษาลาวกันเราบอกเขาพูดภาษาอีสาน
ใช่
ใช่ไหมฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นส่วนที่มันไม่เด่นชัด
ใช่
ในการที่จะแยกแยะ
อืม อืม
แล้วก็ในการที่จะนำไปสู่ความขัดแย้ง
อืม
แล้วความขัดแย้งวันนี้มันก็มันมีไอ้ตัวมาเติมเชื้อไฟก็เรื่องของ ผลประโยชน์ทับซ้อน เรื่องของผู้นำเรื่องของเอ่อไอ้ไอ้ไอ้ธุรกิจธุรกรรมอะไรต่างๆ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้ถ้าเรามองอดีต
อืม
เรามองประวัติศาสตร์
อืม อืม
เรามองที่มาที่ย้อนกลับไปไกลๆหน่อยเราก็จะมองเห็นว่ามันเกิดอะไรแล้วมันเกิดอย่างนี้มาเราควรจะต้องทำอย่างไร
นั่นแหละแล้วมันไปลามถึงประเทศที่สามประเทศลาวโดนด้วย วันนี้เนี่ยมันมีกระสุนไปตกฝั่งลาว <laughs> ทางกองทัพภาคสองบอกว่ากระสุนที่ไปตกฝั่งลาวเป็นกระสุนฝ่ายกัมพูชา ไม่ใช่ฝ่ายไทยเราขอแสดงความเสียใจด้วยอันนี้มันไปโยงสามประเทศเลยแล้วลาวเนี่ยเขาจะมาคุณวิกรมรู้จักลาวดีเนี่ยเขาจะมาทำบทบาทเขาในเรื่องนี้เป็นยังไงเขาโดนด้วยเหรอแล้วยังไง
เออ
ลาวกับกัมพูชาความสัมพันธ์เขาเป็นยังไง
ดีมากคราวที่แล้วเนี่ยเขาก็มีการเผชิญหน้า กันระหว่างทหารลาวกับทหารกัมพูชา
อืม อืม
ปรากฏว่าฮุนเซนเขาก็บินไปที่เวียงจันทร์
อืม
ไปกินข้าว นะกับประธานประเทศกับผู้นำลาวดังนั้นตรงเนี้ยผมก็เลยมองว่าลาวกับเขมรเนี่ยเขาคงรบกัน
ใช่ใช่
เอ่อเรียกว่าไม่เยอะ
ไม่ได้
ถ้าเกิดมันมีอะไรอ่ะเพราะมันคุยกันรู้เรื่องเพราะไม่มีอะไรที่จะมามีไอ้ไอ้เรื่องเอ่อผลประโยชน์ทับซ้อนน่ะ
ใช่ใช่อีก
ไอ้เรานี่ยังมีผลประโยชน์ตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นเต็มไปหมดเลยนี่
ผู้นำการเมืองถ้าไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนส่วนตัวมันก็น่าจะยุ่งน้อยหน่อยนะมันดูแลผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลักนะ
มันเป็นธุรกิจการเมืองคุณสุทธิชัย
เฮ้ย ไอ้ยาพูดคำนี้แล้วมัน เจ็บเจ็บปวดมากทำไมการเมืองกลายเป็นธุรกิจไปได้
มัน ก็ประเทศเรามันมี ความเป็นประชาธิปไตยแบบนี้นี่
อืม
ก็ต้องมีการแข่งขันกันด้วยแบบเสรีภาพแล้วการแข่งขันกันคุณสุทธิชัยคือว่าไปทำป้ายไปเลี้ยงข้าวใช้ตังค์หรือเปล่าล่ะ
อืม อืม อืมอืม
ใช่ไหมถ้าแบบ เอ่อเลือกตั้งแบบไม่ลงทุนอะไรเลยเนี่ย
อืม
คุณสุทธิชัยคิดว่าโอกาสที่จะ ได้เสียงได้สสมา
อืม
มีโอกาสที่จะมาตั้งพรรคใหญ่ๆแล้วตั้งรัฐบาลไหมล่ะ ในประเทศไทย
เออ อืมอืม
โครงสร้างมันเป็นอย่างนั้นถูกต้องไหม
ใช่
ฉะนั้นเมื่อมันเป็นอย่างนั้นมันก็เลยต้องลงทุนเมื่อลงทุนเยอะๆมันก็เป็นแบบธุรกิจไหมล่ะ
อืม เอออืม
ว่าเวลาเอ้ยอัวประสบความสำเร็จจากการเลือกตั้งเพราะมีการลงทุนนี่แล้วอ่ะ
อืม
อัวก็จะต้องได้รับตำแหน่งอะไรอัวก็จะต้องหาผลประโยชน์เพื่อที่จะเอามาคืนทุนไหมล่ะ
อืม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 ใช่ใช่
ใช่หรือเปล่าแล้วมันไม่ใช่แค่ประเทศไทยอ่ะประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยทั้งโลกเลยเป็นอย่างนี้ไหม
อืม อืม อืมอืมอืม
ดังนั้นเขามีต้นทุน
ถูกต้อง
เขาเมื่อมีต้นทุนเนี่ยเวลาที่เขามีอำนาจเขาก็ต้องพยายามที่จะหา
ถูก
ผลประโยชน์เพื่อที่จะมาล้างไอ้ลงไอ้เงินทุนที่เขาไปลง
อืม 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 อืมอืมอืมใช่
ต้องมา
ใช่เลย
ฉะนั้นประเทศไทยเราเนี่ยโครงสร้างเมื่อมันเป็นอย่างนี้ปั๊บไอ้โอกาสที่มันจะมีอะไรที่ไปทับซ้อนกันในแง่เรื่องผลประโยชน์ก็ย่อมจะมีเพราะว่า
อืม อืม
เอ่อเขาได้อำนาจมาเพราะการลงทุนทางการเมือง
เออ อืม
ทางการเมือง
อืมอืม
ฉะนั้นเมื่อมันเป็นแบบนี้เอาแหละ มันก็ขยายวงไปสิ
ใช่
จากเมื่อกี้ที่ว่าเนี่ยเอ่อมันก็ขยายไปเรื่อยๆ
อืม
โดยไม่ว่าจะเป็นทำเอ่อภูมิศาสตร์ที่ไม่มี เขต
อืม
เอ่อประวัติศาสตร์ที่มันก็มีอะไรคับแค้นใจ
อืม
นะแล้วก็มาเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนในเรื่องการเมือง
อืม อืมอืม
ใช่ไหมวันนี้เราก็มองเขมรว่าเป็นตลาด เออเนี่ยเขมรเนี่ยเขาจะใช้ของอะไรเนี่ย ส่วนใหญ่ไปจากเมืองไทยทั้งนั้นแหละ
ใช่ใกล้ที่สุด
โอ้เมื่อก่อนเนี่ยผมไปอยู่ในพม่าไปดูที่ผมไปผมชอบไปดูร้านโชห่วยนะ
อืม
แล้วผมก็ไปดูแล้วผมก็เออไอ้นี่มันของไทยนะ
อืม
สบู่กานกแก้วเนี่ย <laughs> เราเราคุณสุชัยเคยอาบน้ำด้วยใช้สบู่กานกแก้วหรือเปล่า
<laughs> เคยเคยเคยที่แหม
เอา
เคยแต่ไม่จะไม่เคยปะโถคนไทยคนยุคสมัยผมกับคุณวิกรมต้องเคยใช้สบู่ตรานกแก้ว
เอ้ย เออแล้วเคยเอ่อแปรงสีฟันเคยแปรงสีฟันโดยใช้เป็นตลับหรือเปล่า
ใช่เคยสิแหม
เคยใช่ไหม
เออ
เออไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยตอนหลังพอประเทศไทยเปลี่ยนใช่ไหมก็ไอ้สิ่งเหล่านี้ก็ไปอยู่ข้างบ้านเพราะราคาถูก
เออ เออ
เออผมไปแล้วผมยังโอ้ยดีใจจังเลยเห็นสบู่กานกแก้ว
อืม อืม
ไม่รู้ใครเป็นเจ้าของนะสบู่กานกแก้ว
เออไม่
เออ
ไม่รู้ตอนนั้นเราไม่สนใจใครแต่เรารู้ว่าใครเป็นเจ้าของแต่เรารู้ว่าสมุทรตรานกแก้วนี่ใช้กันทุกบ้านอืม
เอาย้ำมองนะ
อ่าอย่ามองอย่ามอง
ผงชูชีพไอ้ผงอะไรนะผงวิเศษอะไรล่มชูชีพตาล่มชูชีพ
ใช่ใช่
อะไรพวกเนี้ยใช่ป่ะ
ใช่
เนี่ยอย่างกับเอ่อพวกเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำไมราคาไม่แพง
อืม
แล้วก็คนข้างบ้านเขาก็ใช้คู่กันมากับคนไทยที่จริงว่าไปแล้วเนี่ย
ถูกต้อง อืม
ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับข้างบ้าน เราทั้งหมดเลยเนี่ยเรามีความสัมพันธ์ที่ดีเรามีความเอื้ออาทรที่ดีกัน
อืม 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 อืมอืม
ถ้ามาว่ากันถึงแม้จะมีปัญหาเรื่องอดีต นะเอาเรานี่มีปัญหาเรื่องอดีต กับประเทศข้างบ้านเราหมดเลยนะ
อืม อืม
แต่เมื่อมีธุรกิจการค้าซื้อมาขายไป
อืม
มันก็มีความเชื่อมโยงกันดีแต่อันนั้นมันเป็นระดับชาวบ้านไงคุณวิชัย
อืม ใช่
แต่ถ้าเกิดเป็นระดับผู้นำอย่างเงี้ยถ้ามันมีอะไรที่มันโอ้โห
ใช่ อืม
มันมันมันใหญ่โตขึ้นไปฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันย่อมเกิดขึ้นในแง่ของนโยบายใช่ไหม
อืมอืม
ว่าว่าไม่เอาเลือก ว่าเป็นคนที่มีอำนาจอ่ะ เอาแล้ววันนี้ถามว่าไอ้ไอ้ทหารที่มันยิงกันอย่างเงี้ย
ใช่
ถ้าเกิดผู้นำนะของประเทศเขาไม่เห็นด้วยมันยิงกันได้หรือเปล่า
ใช่ นั่นน่ะสิมันแหมสั่งมาเลยสั่งเลยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่รู้กันก่อน
ใช่ไงฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันรวมๆกันแล้วเรากลับไปเรื่องที่เราเคยคุยกันได้ไหม
อืม
คุณวิชัยตอนนั้นผมเสนอเอ่อเรื่องของการทำให้เอาไอ้ตรงเขตที่มัน
อืม ใช่ อืม
เอ่อมันมันแบ่งแยกไม่ได้อะ ไอ้ตรงนั้นมาทำเป็นโซนขึ้นมาโซนหนึ่งใช่หรือเปล่าอย่างกับวันเนี้ยถ้าเกิดว่าโซนที่เรามีทั้งหมดจะกี่โซนกี่โซนก็แล้วแต่ผมก็ยังมองว่าบริเวณนั้นเนี่ยนะ
อืม อืม
ยังทำอะไรได้ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของเอ่อการผลิต
อืม
การผลิตจากสินค้า
อืม
นะที่
อืม
เอ่อมีอยู่ในประเทศนั้นๆอ่านะเช่นสินค้าเกษตรแปรรูป
อืม
นะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในนั้นหรือแม้กระทั่งวันนี้มีบริษัทหลายบริษัทเลยนะ
อืม อืม
ที่เขาไปลงทุนอยู่ในกัมพูชา
อืม
เออมีบริษัทสายไฟยาซากิ
อืม
ของของญี่ปุ่นถ้าผมจำไม่ผิดตั้งนานนมมาแหละ
อืม
แล้วก็มีของเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์
อืม อืมอืมอืม
เออเขาก็ไปทำที่นู่นแล้วตอนนี้เออตอนนี้ทาง
เดี๋ยวจะ
บี วาย ดี ก็จะไปทำอยู่ที่นั่น
เออ
เออ วันนี้เขามองว่าเอ๊ะแรงงานในกัมพูชานี่ดี
อืม
ไม่แพงแล้วรัฐบาลก็ให้สิทธิประโยชน์เต็มที่เอ้าทำไมสองประเทศอันนี้ไม่มาสร้างแบบนั้นนะ
เออ
ที่ชายแดน
ใช่
เออ
ใช่
แล้วกัมพูชาน้ำก็เยอะ แล้วก็ไม่ได้ห่างจากท่าเรือน้ำลึก
อืม อืม
ของเราเท่าไหร่
อืม
เออวิ่งผ่านจันทบุรีตราดใช่ไหม
อืม
แล้วก็เข้ามา
อืม
พวกเนี้ยถ้าเกิดทำได้อย่างที่ว่านั่นน่ะ
อืม
มันก็จะมีขัดแย้งไหมล่ะ
อืม
แล้วก็ไปให้ชาวบ้านเยอะๆๆไปด่ากันอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
เพราะว่ามันเป็นกลายเป็นเขาเรียก free zone ใช่ไหม
ฟรีโซนฟรีโซน
เออถ้าเป็น free zone ในในแต่ละจุดที่เราเราเรามันเรามันอ่อนไหวอย่างเงี้ยเราทำ
อืม
free zone แล้ววันนั้นผมบอกว่านับจากตรงที่ตรงนั้นนะนะเส้นตรงนั้นเอาลึกเข้าไปในแต่ละประเทศประมาณ สองถึงสาม กิโลก็ได้นะ
อืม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 
แล้วก็กลายเป็นเขต free zone
อืม
วันเนี้ยมันอาจจะยากหน่อยแต่ผมก็คิดว่านั่นแหละเป็นทางออกระยะยาวของประเทศเราวันนี้ลบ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 กันแล้วก็อ่ามีคนกลางมาไกล่เกลี่ยเสร็จแล้วถามว่าไกล่เกลี่ยอะไรได้ก็เพียงหยุดแค่ชั่วคราวและโอกาสที่มันจะ
อืม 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 อืม
ปะทุขึ้นมาอีก
อ่ะมันก็อีกถ้ามันยัง ถ้าปัญหาราก ที่เป็นรากของปัญหาไม่ได้มาแก้ไขนะ
อืม
มันก็ตึงเครียดอีกขึ้นมาได้ตลอดเวลาเพราะว่าเราลาดตระเวนอยู่แถวนั้นตลอดนี่แต่ว่า
เออใช่
แต่ว่าถ้าความรู้สึกของผู้นำสองประเทศเนี่ยยังหึ่มหึ่มกันอยู่นะยากว่ะ ยาก
วันนี้นะมันไม่มีอะไรที่มนุษย์คุยกันไม่รู้เรื่องหรอก แต่ผมคิดว่าไอ้ที่มันจะเป็นการแก้ไขในระยะยาวไม่ให้เราเนี่ยมีความขัดแย้งกันก็คือไอ้เขตขัดแย้งเนี่ยเอามาเป็นหุ้นส่วนกัน
อืม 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 อืมอืมอืม
เป็นเจ้าของกันทั้งสองประเทศไง
อืมอืม
สมมุติว่าเอ้าหรือเอาไปห้าสิบกูเอามาห้าสิบ
อืมอืม
หรือบอกว่าเออเดี๋ยวมันต้องมีคนกลางหน่อยเอ้าก็ไปชวนอีกประเทศหนึ่งมาก็ได้
อืม
เช่นอันเราก็จะถือสี่สิบ นะ
อืม
แล้วก็ไปเชิญจีนมาก็ได้จีนเพราะเขา
เจียนก็เอาเอาแถวนี้สิเอาเวียดนามลาวนี่มาที่มา
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีลูกค้าไม่มีเงิน เอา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 สามเจ้าเนี่ยนะเพราะว่า
เอาจีนมาเดี๋ยวคนก็จะรำเอ่อนินทาอีกอ่า เอาอะไรแถวนี้ดีกว่ามั้ง
เอาเราสองประเทศนี้เขามีเงินอะไรที่ไหนแล้วมีนักลงทุนที่ไหนอ่ะ
อ๋อมีคนให้ให้กู้อยู่แล้วถ้าสองประเทศนี้
ใช่ไหม เอ้ยกู้แต่หัวทางด้านที่จะไปทำเนี่ยมันไม่เยอะจีนสมมุตินะสมมุติเอาง่ายๆก็ได้อ่าเอาเราถือว่าจีนเอาน้อยหน่อย
เออ
หรือเอาไปสิบเปอร์เซ็นต์ อัวถือคนละสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วทำไมหนึ่งมาร่วมกันไอ้เขตนี้เป็น free zone ละ
เออ
ลึกเข้าไปในแต่ประเทศเนี่ยสามกิโลก็ได้ถ้าเอาชัวร์ๆห้ากิโลเลยก็ได้
อืม เออ
อ่าแล้วก็เสร็จแล้วตั้งเป็นนะเขตปลอดอากร
เขตปลอดอากรนะเออ
ก็คือเป็นมินิฮ่องกง อยู่ในนี้นี่หรือไม่ต้องมีเสียภาษีอะไรเลยหรือนะ
เออ เออ
ส่งออกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้อะไรก็ได้อันที่สามนี่เอ้ยให้ไอ้คนที่เขาเก่งนะเอ้าถ้ารัฐบาลจีนเขาบอกโอเคเอ้าว่าส่งรัฐวิสาหกิจที่เขาทำนิคมอุตสาหกรรมของจีนมา
อืม อืม อืมอืมอืม
แล้วให้เขาช่วยออกแบบให้เขาช่วยบริหาร
อืม
แล้วไปหาลูกค้าจีนมา
อืมอืมอืม
แล้วคนงานที่จะเข้าไปทำนี่เอ้าเขมรอยากจะมีคนเข้ามาเท่าไหร่ก็เอาไปทำที่นี่ไม่ต้องมากรุงเทพ
อืมอืม
เอาคนไทยอยากจะทำงานอยู่ในโรงงานนี้ก็
อืมอืม
อยู่ในแถวตราดแถวในจันทบุรีไม่ต้องเพ่นมา eec
เออเออ
อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คนแถวตราดแถวคนแถวเอ่อเอ่อเอ่อจันทบุรีก็ทำงานอยู่ที่แถวบ้านนะคำว่าอุทยานสันติภาพเนี่ยเหมาะสมมากที่จะใช้เป็นเขตฟรีโซนหรืออะไรแต่เนื้อไส้ในมันก็คือเขตเศรษฐกิจพิเศษ
เราคิด อืม อืม ใช่ไหมใช่ไหม
ที่ทำให้เกิดผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายและไม่ขัดแย้งวันนี้เราไปยิงกันเสียชีวิตกันเสียสตังค์กันใช่ไหมกับไอ้การที่เรามาทำเป็นเขตร่วมมือกันอย่างเงี้ยคุณยายวันนี้ผมว่าดีนะรัฐบาลเนี่ย
เออ ใช่ อืม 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 อืม
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยถ้าเกิดได้ดูรายการของเรานะ
อืม อืม อืม
ผมว่าเราพร้อมที่จะมีเรามีการนิคมแห่งประเทศไทยเรามีรัฐบาลจีนมีนิคมจีนที่ใหญ่มาก
อืม อืม
เขาสามารถจะเข้ามาช่วยเหลือกันเราได้เพียงทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะอย่าไปเอาอดีตมามาเป็นประเด็นเราก็ทำไมต่างคนต่างถอยทหารแล้วก็มาจัดคณะทำงานตรงเนี้ยผมยินดีไปช่วยนะเอ่อเป็นที่ปรึกษาเป็นที่ปรึกษา
อืม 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 ยินดีนะ โอเค
ด้วยความยินดีแล้วไม่ต้องมีเงินเดือนไม่ต้องมีผลประโยชน์
โอเค
เออ
โอเคได้เลยได้เลยนี่แหละเป็นจุดเปลี่ยนไปแสดงว่า
นะ
เอ ไอ นี่เห็นด้วยกับคุณวิกรมเลยนะนะ
เอามีอะไรที่ดีกว่าตรงนี้เพราะว่าการถอนทหารออกไปแล้วก็การที่จะไปทำเป็นเขตตรวจ
อืม
นะเอ่ออะไรต่างๆเนี่ยมันเดี๋ยวก็มีมีความขัดแย้งกันอีก
ใช่
สู้เอาตรงนี้นะเอาออกไปเลยห่างไปเลยสามกิโลห้ากิโลจากเขตที่ที่ขัดแย้งกันทั้งสองฝ่ายแล้วคนที่จะเข้าไปในนี้ก็คือคนที่จะไปทำงาน
อืม อืม อืม
มัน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 ดีที่สุดอะแล้วมันยั่งยืนที่สุดแล้วมันทำให้ความรู้สึกของทั้งสองประเทศนี่ดีกันก็เหมือนกับคนเขมรที่มาทำงานในเมืองไทยแล้วคนไทยไปทำงานที่ในกัมพูชา
อืม อืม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 
เหมือนกันไหม
เหมือนกัน
ไอ้อย่างนั้นไอ้อย่างนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดความร่วมมือกันเข้าใจกันรักกัน
อืม อืม
นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วอมตะยินดียินดีที่จะเป็นที่ปรึกษาให้
เออ เออ
แต่เรื่องที่จะให้ไปลงทุนจะไปทำอะไรเกี่ยวกับผลประโยชน์ตรงนี้อมตะไม่เอา
อืม ไม่เอา
ขอเป็นเพียงแต่เป็นที่ปรึกษาเพื่อให้ได้มาซึ่งเป้าหมายตรงนี้แล้วผมก็จะไปชวนเพื่อนๆที่ทำนิคมอะนะ
อืมอืม อืม เออใช่ใช่
ในประเทศไทยเออทุกคนมาช่วยกัน
ใช่
เห็นไหมขนาดขนาด
ใช่
เอ ไอ ยังนะสุดท้ายยังจบด้วยเลยว่าเป็นอุทยานสันติภาพ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องนี่เห็นไหม เอ ไอ เขาฟังคุณวิกรมเขาก็ไปถอดมาเลยเห็นไหมเนี่ย
นี่ทำไมเดี๋ยวนี้คุณวิชัยนี่เรียกว่ามีการลด
สุดยอดอย่างยิ่ง
ใช้แรงงานนะ ที่ไม่ต้องจ่ายงานเนี่ยคุณวิชัยนี่จะผิดกรมแรงงานหรือเปล่านะเนี่ย
ไม่
ฮะกรมแรงงานเดี๋ยวต้องมาดูว่านี่เราแต่ทำไมเขาเป็นพวกอัจฉริยะไปแล้ว เราต้องใช้เขาให้เป็นประโยชน์เขาเห็นด้วยเห็นไหม
อืม อืม
ขนาด เอ ไอ ยังเห็นด้วยเลยคุณวิชัยคิดว่าเออผู้นำต่างๆกับประชาชนต่างๆทำไมจะไม่เห็นด้วยเพราะมันมีแต่ความสงบสุขและสันติภาพ
อืม อืม อ้าว อ่าถูกต้อง เอ ไอ เขาคิดเป็นระบบก็บอกมีหกทางเลือก option นะที่จะให้สงบศึกนะตั้งแต่คุยกันเองสองประเทศอาเซียนอ่ายกระดับเป็น
ใช่ใช่
ยู เอ็น ใช่ไหมนี่
เออ
แล้วก็มีคนไกลเกลี่ยหรือไม่ก็ภายในการเมืองต้องเปลี่ยนผู้นำอ่ะ
เออ <laughs> ไม่ต้องถึงขั้นเปลี่ยนผู้นำให้ผู้นำเขาไปก่อน นะแต่เอาเอาให้เขามาทำงานแบบนี้ร่วมมือกัน
แต่ผู้นำนี่ก็เซเว่นอัพกันหมดแล้วคุณวิกรม
โอ้ยเดี๋ยวนี้นี่เฮียยุนเฮียยุนก็น่าจะทำรายการนี้ได้อีกยี่สิบปีเราจะมาดูกันเถอะว่าเรามาทำรายการนี้ดูว่าใครจะหนังเหนียวกว่ากัน
อายุก็เจ็ดสิบกว่าทั้งนั้นนะ ไม่เกี่ยวกัน อืม ไม่ผมพูดถึงเอ่อการเมืองเนี่ยนะเขาต้องรู้ว่าคนรุ่นหลังเขารออยู่ข้างหลังแล้วเปิดโอกาสให้เขาได้แล้วใช่ไหม
ไม่ เขาก็คิดว่าเขามีประสบการณ์
อืมอืม
คิดว่าเขาเคยตัวไง
เออ
คนเราเนี่ยมันเคยใหญ่แล้วมันเคยตัวนะคุณวิชัย
อืม เออ
มัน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 แก้ยากอะ
<laughs> แก้ยากเหรอเราต้องแก้สิ
นอกจากนอกจากรัฐประหาร
อืม
เออ <laughs> จะหมดทาง
อืมอืม
ใช่ไหมเขาเขามีความเชื่อมั่นในตัวเอ้าที่เราคุยกันตั้งแต่เริ่มแรกทำไมถึง
อืม อืม
ก้าวเข้ามาสู่ระดับนี้เชื่อมั่น
ใช่เชื่อมั่น
เคยใหญ่เคยเคยใหญ่จนเคยตัว
เคยเคยชิน ใหญ่จนเคยตัวฉะนั้นต้องถ่อมตนมากขึ้นนะ ต้องทำให้เห็นว่าเรื่องอย่างนี้มันเปิด ให้คนรุ่นใหม่เขาเข้ามาดูแลบ้านเมืองเพราะว่าผลที่เราทำอยู่วันนี้มันไปนำไปสู่ รุ่นต่อไปแล้วลูกหลานเขาแล้วเนี่ยฉะนั้นถ้าสร้างเป็นอุทยานสันติภาพอ่าชื่อนี้เพราะนะอุทยาน
พอพอเนี่ย
สันติภาพต้องขอบคุณคุณวิกรมมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ